เอ่อ Toyota Vigo นะครับ คันนี้ติดตั้งจอ Android กล้องรอบคันสเปคท็อปของทางร้านนะครับแรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กล้องรอบคันระบบ ทู เค นะครับ คมชัดที่สุดณตอนนี้แล้วนะครับ การทำงานของจอนะครับ เข้าเกียร์ถอยอ่าจอก็จะตัดให้เป็นกล้องถอยแบบนี้นะครับ แต่สองครั้งครับ เอ้ยแต่ครั้งเดียว ถ้าอยากได้ภาพใหญ่นะครับ อันนี้เป็นภาพ wide screen นะครับ กล้องด้านหน้านะครับ ของจริงชัดมากนะครับ ด้านหลังครับ ก็จะประมาณนี้ครับในส่วนของกล้องรอบคันนะครับ ในส่วนของแอปพลิเคชันต่างๆ ก็สเปคระดับนี้เร็วแรงทุกแอปอยู่แล้วครับก็ระบบเสียง ดี เอส พี นะครับ ปรับแต่งเสียงได้หลากหลายนะครับ จี พี เอส นำทางก็รวดเร็วอยู่แล้วครับ สเปคขนาดนี้ Central Festival
ก็ฮู้ว่าอ้ายทิ้งไป ก็ฮู้ว่าอ้ายอยู่นำเขา
มุ่งหน้าทางเหนือแล้วเลี้ยวขวา
สองเฮาจั่งใดก็เอาคืนบ่ได้ก็ฮู้อ้ายเคยตั๋วกัน
เข้ากล้องถอยครับ
จั่งสิลืมอ้ายได้สักทีเทื่อใดเทื่อ
โอเค มา สนใจสินค้าแนวนี้นะครับ ทักมาที่เพจร้านได้เลยครับ ขอบคุณครับ